ลองคิดย้อนกลับไป ให้ทุกคนใช้ Time Machine ที่อยู่ในตัวคุณ ย้อนกลับไปตอนอายุสัก 15 13 10 ขวบ 7 ขวบ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดในชีวิตคุณ คุณมองเห็นแบบนี้ ไปข้างบนหมดเลย ชีวิตโอ้โหมันสดใสว่ะ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ทุกอย่างมันเหมือนแบบแย่ลง แย่ลง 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 คุณแค่ต้องดึงตัวเองเอานี้นะ เอามาใช้ในปัจจุบันให้ได้ เพราะจริงๆแล้ว ไม่ว่าคุณจะเกิดมาบนโลกใบนี้หรือไม่ มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย ฝนตกน้ำท่วมมันจะมีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นเพราะเวรกรรมของคุณ มันจะมีอยู่แล้วคนที่ไม่ชอบ คนที่นินทา มันมีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพราะคุณ แต่คุณต้องเข้าใจว่าเราน่ะเขวเฉยๆ และเราเขวเนี่ยเราสามารถย้อนกลับมาได้ เพราะฉะนั้น 3 วิธีใช้กฎแห่งกรรมนะครับ วันนี้ผมจะมาแค่แป๊บเดียวนะครับ มาไม่นานนะครับ ให้ทุกคนจำเอาไว้ หรือดูไลฟ์นี้ แล้วดูซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจเรื่องของเวลาให้ได้ก่อน เรื่องของเวลาอดีตปัจจุบันและอนาคต คุณจะเอาอดีตมาใช้ในปัจจุบันไม่ได้ นี่คือเหตุผลว่าพอคุณเอาอดีตมาใช้ปัจจุบันปุ๊บ อดีตที่เคยผิดหวังมันก็จะผิดหวังอย่างเงี้ย กูว่าแล้วว่ามันต้องหลอกนะ เคยผิดหวังเรื่องความรักก็ผิดหวังอยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ ก็คุณเอาอดีตมาคิดอยู่ตลอดเวลา แล้วมันหนีไม่พ้นนะ ผมพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับ ว่าถ้าเราเอาอดีตมาใช้จำแต่เรื่องอดีตมาได้ แล้วก็เราหวังไงว่าคนนี้จะไม่เป็นแบบคนนั้นหรอก มันเป็นครับ เพราะคุณไม่ได้ลงไปที่จิตใต้สำนึก บางคนเถียงผมบอกว่าไม่อะฉันมั่นใจว่าฉันน่ะไม่ได้จำแล้วอดีตฉันลบอดีตได้แล้ว ไม่จริง คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ นึกถึงถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรที่มันรุนแรงมากๆ แล้วคุณไปเห็นคนกำลังพงาบพงาบ แล้วคุณไม่อยากจะจำภาพนั้น แล้วมันติดมากินข้าวไม่ได้เลย จริงไหม มันติดโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะทุกอย่างมันทำงานตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่คนเรามีอัตตาและอีโก้เยอะ คิดว่าตัวเองเจ๋งไง แล้วก็ไม่เรียนรู้เรื่องนี้จิตใต้สำนึกนะครับ จิตสำนึกจิตใต้สำนึกไม่ยอมเข้าไปจัดการกับมันก่อน ทั้งที่มันไม่ต้องไปจัดการคนอื่นเลย จัดการตัวเอง แต่เราเนี่ยอยากจะจัดการทุกคนเลย โอ้โห แล้วคิดว่าเดี๋ยวพอรวยแล้วเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนทุกคนได้ ไม่ ตรงนี้ครับ แล้วมันจะทำให้คุณดีขึ้น เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกจึงสำคัญมาก อย่าบอกว่าคุณเจ๋ง อย่าบอกว่าคุณไม่จำ อย่าบอกว่าคุณตัดได้ มันฝังลงไปโดยอัตโนมัติพวกนี้ มันไม่ต้องรอให้คุณกดสวิตช์เปิดอัดหรอกครับ บางเหตุการณ์มันจะจำ มันเลยมีเพลงว่าอยากลืมแต่กลับจำอะใช่ไหมของใคร อยากจำแต่กลับลืม นั่นแหละ คุณควบคุมไม่ได้เรื่องของจิตใต้สำนึกหรือจิตสำนึก เพราะฉะนั้น ก่อนที่คุณจะเริ่มใช้กฎแห่งกรรม เรามาทำความเข้าใจ3เทคนิคนะที่คุณจะต้องเอามาใช้กับมันตรงนี้ 1นะครับเอาแบบไม่ได้เข้าไปแก้จิตใต้สำนึกหรอกเพราะถ้าจิตใต้สำนึกต้องใช้เวลาเรียนนิดนึงนะใน คอร์ส15วันอะถ้าคุณฟังซ้ำๆคุณจะเริ่มไปแก้มันได้แล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดมาเองคุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก นะถ้าคุณแก้มันได้นะคุณไม่ต้องทำงานหนัก ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานหนักแล้วทุกวันนี้ก็ไม่เชื่อแบบนั้นว่าทำงานหนักแล้วจะสบาย ไม่เชื่อ นะแต่ที่ผ่านมาทุกคนเชื่อใช่ไหมว่าขยันนะ ขยัน10เท่านะเดี๋ยวก็ได้ดีไม่บางคนมันแค่เซ็นเอกสารแล้วออกไปมันก็รวยเอารวยเอาก็มี เห็นไหม แต่ไม่ผิดนะทุกอย่างไม่ผิดผมยังเชื่ออยู่นะว่าอย่างน้อยก็ต้องขยันก่อนนะตอนแรก นะแต่เราต้องเข้าใจกฎก่อน1นะก่อนที่คุณจะใช้กฎ แห่งกรรมกฎแรงดึงดูดกฎของเวลาที่ผมได้สอนมาทั้งหมดเนี่ย1เลย คุณต้อง ตัดสินใจ นะ เป็นใคร ผู้ควบคุม คุณต้องตัดสินใจ เป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่ตัดสินใจละว่าอยากรวย ใครก็อยากได้ครับโอเคไหม ไปเดินถามใครก็บอกว่าตัดสินใจว่าอยากรวย ไม่ใช่ อยากเก่งอยากสวยอยากหล่อ ไม่ใช่ ตัดสินใจเป็น ผู้ควบคุมเท่านั้นด้วยไม่ใช่เป็นผู้ถูกกระทำในทุกๆเรื่อง อันนี้ไม่ได้มาพูดเล่นๆนะ เป็นผู้ควบคุมทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเอง เกิดมาทั้งทีเนี่ยมีกายเนื้อเนี่ย ควบคุม นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเข้าหาคุณให้ได้2เดี๋ยวค่อยมาลงลึกกัน อ่ะก่อนที่จะไป2คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มัน ยากที่สุด ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเลย ก็คือการตัดสินใจตรงนี้ คุณรู้ไหมว่ามันยากมากกว่าผมจะตัดสินใจทำอะไรสักเรื่องหนึ่ง ถามคนนั้นว่าดีไหมถามคนนี้ว่าดีไหม ถามใจตัวเองทุกครั้ง ว่าถ้าลึกๆมันบอกว่าใช่ว่ะเออว่ะหรือมีเซนส์อะไรนิดนึงเดินตามเซนส์ตัวเอง คนที่อยากให้คุณเจริญที่สุด มีความสุขที่สุดจริงๆคือ จิตใต้สำนึกหรือจิตสำนึกของคุณหรือตัวคุณนั่นแหละ ที่อยากจะให้คุณดีที่สุด พ่อแม่ ทุกคนก็อยาก เขาเลยบอกว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แต่พอมาเป็นตัวคุณยุคสมัยมันเปลี่ยนมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ แต่คนที่หวังดีและรักคุณที่สุด จริงๆแล้วก็ตัวคุณนั่นแหละ ที่อยากให้ตัวเองเจริญที่สุดคุณก็เลยต้องตัดสินใจลึกๆเพราะฉะนั้น มันไม่ผิดที่เราจะถามคนที่เกิดก่อนคนที่มีความรู้มากกว่าเรา แต่มันผิดที่เราไม่แม้แต่จะเชื่อ เซนส์ของตัวเองว่าเออว่ะ ใช่ว่ะ คุณรู้ไหมว่ามีนักเรียนนะครับล่าสุดเลยไม่กี่วันเนี่ย บอกว่า ตั้งใจละว่าจะเรียนกับผมเป็นคนแรกหลังจากได้เงินมาก้อนหนึ่ง แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่ต้องเรียนเยอะมากเลย และพอวันที่ได้มา ก็ลังเลลังเล นะ แต่เชื่อตัวเองว่าผมต้องเป็นคนแรกที่เรียนก่อนไปเรียนอย่างอื่น แล้วเขาก็มาเรียน และคุณรู้ไหมว่าเขาฟังเสียงตัวเองมากกว่า และคุณรู้ไหมว่า เรื่องที่คุณต้องเรียนรู้มากที่สุด คือเรื่องนี้จิตใจของคุณเองก่อน แต่สิ่งที่เราไปเรียนรู้คือรู้ไหม เรียนแบบนี้สิแล้วจะรวยเรียนแบบนี้สิแล้วจะมีอาชีพเรียนแบบนี้สิปลอดภัย พอคุณรู้เรื่องภายในของคุณ เดี๋ยวมันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการมาเอง ถ้าคุณใช้ตรงนี้เป็น ผมเคยก่อนหน้านี้ไปเรียนอะไรรู้ไหมตามเทรนด์โลก นะ เรียนอะไรบ้าง หนึ่งผมจบด้าน รัฐนะรัฐประศาสนศาสตร์มีกฎหมายด้วยมีการเมืองการปกครองเคย อยู่กับคอมพิวเตอร์มาเยอะมากนะชอบมาก แล้วก็ คิดว่าอยากจะต่อยอดด้วยการไปซื้อคอร์สนะผมนะ เรียนเขียนโปรแกรมนะ Python เขียนนู่นเขียน PHP JavaScript พอสุดท้าย คุณรู้ไหม มันมีแอปพลิเคชันในมือถือ ทำได้ ไม่เห็นต้องมาทำอะไรเลยเมื่อก่อนต้องเรียนอะไร Photoshop พอมันเปลี่ยนมาเป็นปุ๊บเดี๋ยวนี้แหมรูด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 หน้าใสเรียว อ้าว ว่าไปเรียนมาเพื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีใครเอาไปจากคุณได้และไม่มีถูกเขาเรียกว่าอะไรอะล้มได้คือตัวคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อ ใช้เซนส์ของคุณให้ได้ ลงเข้าไปถามมันให้ได้ และไม่มีใครเอาไปจากคุณได้เรื่องแบบนี้ ถ้าคุณมัวแต่หาสินค้าที่จะมาขายออนไลน์เพื่อที่จะมีรายได้เสริมคุณก็หาไปแข่งกับคู่แข่งนั้นแล้วก็หาราคาที่ถูกที่สุดแล้วก็จะมีคนที่เป็นรายใหญ่แล้วก็แข่งกันแข่งกัน แต่คุณไม่รู้เลยว่าคุณทำไปเพื่ออะไรเนี่ย แต่ถ้าคุณเข้าไปถึงด้านในของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องหาสินค้าอะไร เพราะสิ่งที่มันมีค่าและเป็นสินค้าที่ดีที่สุดคือตัวคุณ คือตัวคุณเองก่อน ก่อนที่คุณจะลงทุนในอะไรก็ตาม ตัวเองก่อน นะครับ และเราชอบลงทุนอะไรรู้ไหม รูปร่างหน้าตาก่อน แต่ลืมเรื่องของจิตใจหรือภายในเรานั่นแหละ แล้วตรงนี้มันสำคัญที่สุด แล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครเขามาบอกกันนะ เคล็ดลับตรงนี้ นะ เขาจะบอกให้คุณต้องล้มลุกคลุกคลานก่อน ไปลองนั่นลองนี่ลองนู่น เขาบอกอะถูกของเขา แต่ไม่รู้ว่าถูกของเราเปล่า จริตเราถูกต้องเปล่า อย่างเช่น ผมมาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด เขาบอกว่า เฮ้ยเนี่ยนะ ต้องจับปลานะ ทำนานะ ปลูกอ้อย ปลูกข้าวนะ ผมก็คิด แต่เราไม่มีความถนัดอะ ทำในสิ่งที่เราได้เปรียบ ผมไม่ได้เปรียบเลย เพราะว่าครอบครัวดั้งเดิมผมไม่มีความรู้อะไร ผมจะต้องไปอะไรอะ เราไม่ได้เปรียบอะไรอะ เห็นไหม เราก็มา พอเราเข้าไปถึงข้างในของเราอะ เราจะแตกฉาน เราจะไม่โดนจูงไปทุกที่ทุกแดน เพราะอะไรเราตัดสินใจเป็นผู้ควบคุม เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องตัดสินใจเป็นผู้ควบคุมก่อน แค่ตัดสินใจให้ได้เนี่ย แค่ตัดสินใจให้ได้เนี่ย ตัดสินใจอย่างเดียวเนี่ย ตัดสินใจสิ ตัดสินใจหรือยัง เพราะไม่มีคุณต้องรอใคร รอหลวงพ่อมารดน้ำมนต์ว่าตัดสินใจนะลูก โอเค ฉันจะตัดสินใจ ไม่ใช่ นะ รอใครอนุญาต รอผู้ว่ามาเซ็นใบอนุญาตว่าคุณตัดสินใจ แล้วคุณจะได้ฉันตัดสินใจ ไม่ใช่ คุณเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจและเป็นผู้ควบคุม คุณต้องตัดสินใจที่จะเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำในเรื่องทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะกฎแห่งกรรม ถ้าคุณยังฟังเรื่องนี้อยู่ เพราะกฎแห่งกรรมมีจริง แต่คุณคิดมาตลอดว่าคุณถูกกระทำ แต่จริงๆแล้วคุณคือผู้ควบคุมมัน